สวัสดีครับกลับมาพบกับรถนางฟ้าครับวันนี้ก็ NSR ตากลมนะครับคันนี้ก็ รื้อเช็ครายละเอียดแล้วนะครับก่อนหน้านี้ที่ว่าขายตามสภาพนะครับราคาถูกๆก็ ยังอยู่ครับไม่มีใครเอาวันนี้ก็เลยรื้อแล้วก็เก็บงานแล้วนะครับก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอีกช่องทางหนึ่งฝากไว้ด้วยนะครับ Facebook เพจรถนางฟ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เก็บงานนะครับคันนี้เก็บงานหรือเก็บงานแล้วราคาเพิ่มแน่นอนนะครับ คันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับภาษีปีล่าสุดคือปี59นะครับน่าจะปั้นใหม่แล้วก็ จดทะเบียนใหม่นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้งานนะครับน่าจะจอดทิ้งไว้เพราะตอนมานี่แบบเคอะเลยนะครับทั้งคราบเหนียมคราบฝุ่นคราบเยิ้มเต็มเลยครับคือแบบว่าโอ้เหมือนปั้นใหม่แล้วไม่เคยล้างเลยนะครับนี่ก็รื้อเก็บงานนะครับผมมีเก็บงานไปก็ค่อนข้างเยอะอยู่อย่างแรกเลยนะครับสาย NSR นะครับหลังจากที่ว่าเราได้รถมาเราเช็คนู่นนี่นั่น ต้องเช็คอย่างแรกเลยระบบวาล์วนะครับคันนี้วาล์วไม่ทำงานนะครับกล่องวาล์วเสีย มอเตอร์วาล์วเสียนะครับต้องเปลี่ยนทั้งกล่องวาล์วแล้วก็มอเตอร์วาล์วเลยตอนนี้วาล์วทำงานปกติแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมขายตามสภาพคือผมเช็คเบื้องต้นแล้วผมก็ไปลองขี่เลยนะครับเอารถวิ่งดีนะครับวิ่งดีแต่ว่าความร้อนขึ้นนะครับหม้อน้ำมันเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับตันจ๋าเลยนะครับตอนแรกผมว่าจะไปผ่าล้างแต่ว่าผมมีหม้อน้ำมีเนียม อยู่ใบหนึ่งนะครับก็เลยจับใส่เลยนะครับ เปลี่ยนหม้อน้ำมีเนียมให้ใหม่แล้วก็ตอนนี้ผมไปขี่แล้วน้ำมันเครื่อง มันออกสายระบายนะครับคล้ายๆกับว่าเราเติมน้ำมันเครื่องเกินแล้วมันจะออกสายระบายแต่ว่าที่มันออกมามันเป็นกลิ่นน้ำมัน2ทีนะแทนที่ว่ามันจะเป็นกลิ่นน้ำมันเครื่องนะครับถ้าออกมาแบบนี้มันจะมีอยู่2อย่างนะครับ ถ้าไม่ซีลปั๊มน้ำรั่วก็ซีลปั๊ม2ทีรั่วนะครับถ้าซีลปั๊มน้ำรั่ว เวลาน้ำมันเครื่องมันออกรูระบายมันจะเป็นสีขาวหรือว่าที่เขาเรียกสีนมนะครับเพราะว่าน้ำมันเข้าไปผสมกับน้ำมันเครื่องทำให้ปริมาณน้ำมันเครื่องมันเยอะแต่ว่าอันนี้มันไม่เป็นสีนมครับมันเป็นน้ำมัน2ทีเลยมันกลิ่นน้ำมัน2ทีนะครับก็คือน้ำมัน2ทีนั่นแหละนะครับมันไหลเข้าไป ในผสมกับน้ำมันเครื่องก็คือไหลเข้าจากปั๊ม2ทีนั่นแหละครับมันจะมีซีลกันไว้ในซีลตัวนั้นแหละรั่วนะครับผมถ่ายออกมาโอ้โห นะครับกลิ่นน้ำมัน2ทีหึงเลยครับลิตรกว่านะครับ เพราะว่ามันเกินปกติมันเติมแค่800ซีซีนะฮะ เติมไม่ถึงลิตรก็ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลปั๊ม2ทีใหม่ แล้วก็รื้อล้างนะครับจัดระเบียบสายไฟใหม่นะครับเพราะเขาเดินมาผิดตำแหน่งหมดเลย จัดระเบียบสายไฟใหม่นะครับจัด ระเบียบสายคันเร่งใหม่มีไล่เบรกใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับพวกสายวัดลงวัดรอบก็จัดอยู่ให้ตำแหน่งเดิมนะครับเวลาเลี้ยวอะไรมันก็จะได้ ไม่ติดแกนโช้คนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ งานสีผมให้ไปประมาณสัก 70% แล้วกันนะครับมันเป็นสี 2K นะครับแต่ว่ามันจะมีตำหนิจากการใช้งานนะครับ นี่นะเป็น 2K เคลือบทับสติกเกอร์นะครับ สีถังเงาวับเลยนะครับ จะมีตำหนิจากการใช้งานตรงถังก็จะมีตรงนี้นะครับส่วนพวกอันนี้ก็จะเนี่ยฮะ เป็นการใช้งานมันมีร้าวอยู่ตรงนี้นะซ้ายขวาแต่ว่าผมเชื่อมให้ละ นะครับประมาณ 70% นะครับ เงานะครับ สีโครงสีอาร์มนี่สวยเลยนะครับสีฝาเครื่องก็เก็บมาแล้วนะครับสวยสีล้อแม็กนี่ก็สวย เนี่ย อกก็จะมีตำหนินะครับ อันนี้น่าจะโดนคันสตาร์ทนะครับ ผมมีเปลี่ยนน็อตให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนแทบทุกคันเลยครับเพราะว่าได้มามันใส่น็อตที่แบบรองแหวนใหญ่ๆอะครับมันไม่สวยนะครับแล้วมันจะกดชุดสีแตกนะครับเปลี่ยนน็อตที่มันมีบูทแล้วก็กิ๊บล็อกข้างในใหม่นะครับที่ว่ายึดชุดสีพวกนี้ครับเปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่นะหม้อน้ำมีเนียม ความร้อนปกติแล้วนะ เนี่ยสีแม็กก็ยังสวยสีกระบอกโช้คก็สวยนะฮะ ยางยังใหม่อยู่เลยฮะยางใหม่หน้าหลังเลยอะ ครับไฟหน้าแตกลายงาละ แล้วก็มีเชื่อมชุดสีนะครับตอนแรกได้มาตรงนี้มันหัก นะครับอันนี้ผมก็เชื่อมให้แล้ว นะครับ เชื่อมให้เป็นบางจุดนะครับที่ผมสามารถเชื่อมได้ นี่ครับพวกนี้น็อตพวกนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยด้านซ้ายก็จะประมาณนี้ นะครับมีเปลี่ยนสายน้ำมันแล้วก็กรองน้ำมันเบนซินข้างในนี้ถอดล้างหมดเลย นะครับอกเขาก็จะมีหักตรงนี้นะฮะปกติของตากลมมันจะมาตรงนี้แล้วก็เยื่อมอันนี้ มันหักแล้วเขาก็ทำสีมาแล้วแล้วก็ใช้ตัวนี้ยึดไปแต่ว่าแน่นครับแน่นมาก นี่ฮะ ครอบสเตอร์อะไรอยู่ครบนะครับ นี่บังโซ่อะไรครบเลย ข้างในผมล้างให้หมดแล้วนะครับ ตรงถัง2ทีนี่ก็ล้างให้แล้วถังพักน้ำอยู่ครบ เนี่ยตำหนิตรงนี้อีกนิดนึง นี่ฮะยางหลังยังดูใหม่อยู่เลยสีแม็กสวยนะสีแม็กสวยเลยโช้คหลังนี่ซับดีด้วยเหมือนเขาเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะ ทะเบียนบุรีรัมย์ ปลายท่อก็ยังสวยอยู่ ระบบไฟครบหมดเลยนะครับ ครบทุกจุดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงไฟท้ายไฟเบรกเลี้ยว แต่กระดังนะครับ เวสสตาร์ทติดง่าย ดูไฟเบรก นะฮะไฟเกียร์ว่างไฟเลี้ยวหน้าใหม่ก็ติด ไฟสูงใส่เป็นหลอดสีม่วงอีก ต่ำสูงติดหมดครับด้านหน้า นะฮะต่ำสูง เครื่องยนต์ก็เงียบกริบครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเบิ้ลเครื่อง วัดรอบสวิงอยู่นะ นี่นะฮะ บอกแล้วล้างแล้วหล่อขึ้น 200% นะครับ <laughs> ราคาขึ้นแน่นอน โอเคดับเครื่องก่อนเดี๋ยวเรามาฟังราคานะครับ Nsr ตากลมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับ 17,900 บาทเอกสารครบโอนนะครับมีเพิ่มมา 2,000 บาทนะครับจากตอนแรกที่ขายตามสภาพ 15,900 บาทนะครับอันนี้ขาย 17,900 บาทนะครับก็จะเป็นค่าหม้อน้ำแล้วก็ที่เก็บงานไปนะครับพวกของที่เปลี่ยนนะครับมอเตอร์วาล์วก็ เป็นพันแล้วนะฮะหม้อน้ำก็เป็นพันนะครับแล้วก็รายละเอียดจุกจิกอีกนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่ง อันนี้ผมเพิ่งได้มาครั้งแรกเลยนะครับของรุ่นนี้ Kawasaki Tuxedo แต่ว่าบังโคลนหน้ามันจะไม่ใช่แบบนี้นะอันนี้เขาใส่บังโคลนหน้าวิบากบังโคลนหน้า Tuxedo เขาชอบไปใส่ตระกูลคาวาหมดแล้วฮะใส่ KR Victor เงี้ยครับเอาชุดหน้า Leo Tuxedo นี่ไปใส่หมดนะครับบังโคลนมันก็เลย หายากแล้วก็แพงนะครับ อันนี้เขาน่าจะทำเป็นสายวิบากนะครับ สายวิบากล้อก็จะเป็นนำหนามเอาไว้ขี่เข้าสวนเข้าไร่นะครับคันนี้เครื่องดีที่สำคัญคันนี้เอกสารครบโอนนะภาษีเต็ม69เลยนะครับภาษีเต็มใช้ได้ถึงปีหน้าเลยแล้วก็ สีดำตรงเล่มด้วยนะครับก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะครับ ตอนผมไปลองขี่แล้วโอ้รถวิ่งดีครับขับสนุกระบบไฟอะไรก็ครบนะครับมันมี5เกียร์นะครับเกียร์ก็ตบลงทั้งหมดนะครับแล้วก็เวลา turn เกียร์ก็งัดขึ้นทั้งหมดเลยนะครับไฟเกียร์ตรงนี้1 2 3 4 5นี่ขึ้นไฟเกียร์ว่างแล้วก็เตือน2ทีนะครับขึ้นระบบพวกไฟลงไฟเลี้ยวอะไรแต่อะไรอย่างนี้ก็ดังนะครับ ครับสีเดิมก็จะประมาณนี้ครบอาจจะไม่สวยนะครับไม่สวยแต่ว่าเหมาะกับการเอาไปใช้งานแต่ปั๊มเบรกหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ ตอนแรกมันเบรกได้อยู่เบรกไปเบรกมาพังแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ คันนี้ราคาไม่แพงนะครับไม่แพง กุญแจดอกเดียวนะครับ เปิดแล้วก็ขันเบาะได้ด้วย มีถัง2ทีครบนะ ไม่ต้องผสมถัง นี่เติมน้ำมันนี่ถัง2ทีแล้วก็ล็อกเบาะได้ด้วย ไฟเลี้ยวแต่อะไรก็ติดนะครับไฟหน้าไฟท้ายอย่างเงี้ยก็ติด แน่นอนรถอย่างนี้แบตเตอรี่ไม่อยู่แล้วครับเขาก็คงไม่ใส่มา อันนี้ off run นะ <laughs> กดปุ๊บจะดับเลย ไฟแดงนี่2ทีเหลือน้อยครับ2ทีจะหมดไฟเกียร์ว่าง เนี่ยแต่ดังเงียบๆไฟเลี้ยวอะไรก็ติด แต่ว่ามันไม่มีแบตอะ เปิดไฟก็ตรงนี้นะครับ ไม่ติดละตอนแรกมันยังติดอยู่ สายขาดแล้วหลอด ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูให้ นี่นะครับเครื่องยนต์ เงียบกริบเลยนะครับขับสนุกด้วย ไหนดูไฟเกียร์ เกียร์1 2 3 4 5 5เกียร์นะครับคลัตช์มือ มีคลัตช์มือด้วย อันนี้น่าจะเป็นโช้คนะครับผมก็เพิ่งได้มาคันแรกเนี่ยแหละ นะครับปลอกแฮนด์ <laughs> ข้างซ้ายเป็นอลูมิเนียม ก็ตามสภาพครับคันนี้ราคาไม่สูงนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับ Kawasaki Tuxedo คุ้มนะ 6,900 บาท เล่มครบโอนแล้วก็ภาษีเต็ม69เลยแล้วก็เครื่องดีด้วยเดี๋ยวผมเปลี่ยนปั๊มเบรกบนให้ใหม่นะครับเบรกหลังใช้ได้อยู่แล้วแต่เบรกหน้ามันเสียนะครับปั๊มบน 6,900 บาทนะครับ Tuxedo ท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NSR หรือ Tuxedo โทรมาแล้วเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในตัวเมืองสามารถมาชมตัวจริงได้ท่านใดไม่สะดวกมาก็สามารถจะส่งได้ทั่วไทยนะครับจะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยท่านใดสนใจก็ทักมาพูดคุย จับจองกันได้นะครับจองปากเปล่าไม่ได้รถนะครับจองปากเปล่าคนอื่นปาดไปก็อย่ามาโกรธกันนะครับก็รีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ